มีใครยังไม่รู้บ้าง ปุ๋ยหมักพืชสดกับน้ำปลาหมักมันมีความมหัศจรรย์ในตัว เอาไปปลูกผักนะผักจะงามมากๆเพื่อนๆอาจจะไม่เชื่อนะแต่ถ้าใครลองทำแล้วนะเล่าให้ฟังหน่อยนะว่ามันเป็นจริงอย่างที่ผมพูดไหมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการให้กันนะง่ายมากๆคนซ่อมรถปลูกผักครับเดี๋ยวไปดูกันนะ การให้ ง่ายมากๆจนทุกคนอาจจะคิดไม่ถึงนะว่ามันง่ายขนาดนี้จริงๆเหรอขอให้เรามีปุ๋ยที่เราทำเองแล้วกัน วิธีทำปุ๋ยหมักพืชสดก็บอกไปแล้วนะมีตั้ง น่าจะเกิน10คลิปแล้วนะ10หรือ20คลิปนะอันนี้ทำสำเร็จแล้วเห็นราขาวเพื่อนๆนี่แหละ ผักบอกอร่อยมากเลยเราก็ เนี่ยเปิดขึ้นมาโหนี่ดินแห้งมากเลยเนี่ย วิธีให้เวลาให้เนี่ยช่วงเย็นๆอย่างเงี้ยแดดร่มลมตกจะดีที่สุดเพราะว่า กลางวันเนี่ยเขาเหี่ยวเขาปรุงอาหารเขาโดนแสงแดดเขาปรุงอาหารต้นเขาก็จะเหี่ยวพอเขาเหี่ยว พอตอนเย็นๆปุ๊บต้นเขาจะตึงขึ้นมาอีก แล้วเราก็มาเสิร์ฟปุ๋ยตอนนี้เหมือนกับเขาก็ได้กินอาหารทั้งปุ๋ยหมัก พืชสดกับน้ำปลาหมัก พรุ่งนี้เช้าเขาจะยิ่งงามเข้าไปอีกนะกลางคืนเขาก็จะดูดไว้แล้วพรุ่งนี้เช้าสายๆพอแดดออกเขาจะปรุงอาหารนะ เนี่ยให้สองอย่างแค่นี้จริงๆ ไม่มีอะไรมากกว่านี้ยาก็ไม่ต้องให้นะเพื่อนๆเชื่อป่ะ วิธีการให้นะก็เนี่ยมีเพื่อนๆหลายคนถามว่าให้ยังไงเนี่ยดูนะ ผมกลัวมันจะหักเลยกรอบมากๆเลยนี่ผมยกลงมาเดี๋ยวให้เสร็จจะแขวนนะ หนอนก็ไม่มีนะเพื่อนๆเชื่อป่ะไม่มีหนอนเลยแมลงก็ไม่มีเราก็ไม่ได้ใช้ยาอะไรนะแค่นี้เอง เนี่ยแค่นี้เอง ทำไมหนอนถึงไม่มีรู้ไหมมันกลัวผักผมเพราะว่าผักผมเนี่ยโตไวมันกินไม่ทันแล้วมันก็ไม่กล้ามาเลยนี่เรื่องจริงนะ <laughs> เนี่ยใส่ไปอย่างเงี้ย นี่นะ ง่ายไหมล่ะเพื่อนๆดูนะว่ามันง่ายไหม เคมีเราอย่าไปยุ่งเลยนะเพื่อนๆโหกระถางนี้2ต้นด้วย นี่นะ เคมีอ่ะ นานวันอ่ะมันจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ นี่น้ำเราเตรียมไว้แล้วนะ ปุ๋ยหมัก ให้อาทิตย์ละ2 ครั้งก็ได้แต่ช่วงหน้าฝนนี่ไม่ได้ให้เลยเพราะว่าฝนให้อย่างเดียวฝนตกอย่างเดียวเราก็เติมลงไป รู้สึกจะเติมไปแค่ครั้งเดียวนะแต่น้ำปลาหมักเนี่ยเราจะราดบ่อยๆวันเว้นวันวันเว้นวันนะ ผักมันถึงได้โตไว หนอนไม่กล้ากินนะเรื่องจริงนะเพื่อนๆ ถ้ามาผมก็จะจับไงแต่มันไม่มีนะโรคก็ไม่มีนะเพื่อนๆเชื่อป่ะเนี่ยแค่นี้จริงๆนี่นะถึงบอกว่าต้องทำปุ๋ยบ่อยๆนะ ส่วนน้ำนี่เราเตรียมไว้แล้วนะไอ้นี่10 ลิตรนะน้ำนะ ปุ๋ยหมักเราก็ทำเองนะทำให้ดูบ่อยๆนะปุ๋ยหมักพืชสดนะแต่น้ำปลาหมักเนี่ย ผมทำไว้แล้ว2 ปี ไม่ได้ทำคลิปช่วงนั้นไม่คิดว่าจะมาเป็นยูทูบเบอร์ไงก็เลย ทำไว้เล่นๆแต่ผักเนี่ยเริ่มปลูกมาเรื่อยๆนะเดี๋ยวมาดูกันนะนี่มีน้ำแล้วนะ อันนี้ประมาณ10 ลิตร ผมใส่ไปแล้วนะไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆบอกไม่เตรียมให้พร้อมเตรียมไว้บ้างแล้วนะ ก็ยังไม่เคยถึง10 ลิตรดี นี่นะ ไม่ต้องไปกะไม่ต้องไปอะไรนั้นนะ รู้จักช้อนข้าวใช่ไหมสัก2 ช้อนข้าวก็ได้มากกว่านั้นก็ได้แต่มันจะเปลืองเพราะของดีมันไม่ต้องใช้เยอะ แล้วไม่มีอันตราย เนี่ยแค่นี้พอเห็นไหมไม่ยากนะ แล้วก็ราด แฟนไว้ข้างบนราดน้ำหญ้างามมากๆเดี๋ยวได้น้ำจาก เขาไหลลงไปก้นกระถางอะนะ ดูคะน้านะกำลังใหญ่นะเพื่อนๆคะน้า เนี่ยเชื่อไหมให้แค่นี้เอง ปุ๋ยหมักพืชสดน้ำปลาหมักแล้วก็ดินหมักใช้แค่3อย่างเคมีไม่มีเลยนะเพื่อนๆเชื่อป่ะ ไปดูได้เลยนะเพราะว่าผมทำมาแค่นี้เอง ผักนี่โตกินไม่ทันเลยเพื่อนๆนี่ยัง นี่เดี๋ยวจะให้พวกนี้อีกนะ นี่เอามา ทำตัวอย่างให้ดูแต่มันเป็นของจริงนะที่เราทำอยู่ทุกวันก็ทำแบบนี้เดี๋ยวเพื่อนๆจะสงสัยว่า ทำยังไงจริงหรือเปล่าเนี่ยของจริงๆเลยแล้วก็ การให้ปุ๋ยหมักพืชสด ให้ยังไงเนี่ยให้อย่างเงี้ยแค่นี้เอง ตอนนี้ฝนไม่ตก2 วันแล้วมันจะแห้งไวนะดินนะเรากลับมาถ้าเราเห็นเขาต้นเหี่ยวต้องรีบให้น้ำนะแล้วเดี๋ยวเขาจะตึงขึ้นมาเลย แล้วพรุ่งนี้เขาก็จะงาม สู้กับแสงแดดใหม่เราก็ให้ปุ๋ยเลี้ยงไปเรื่อยๆถามว่าทำไมไม่กิน พูดตรงๆนะไม่อยากกินเสียดายแต่บางทีก็เอาไปกินเพราะว่า ปริมาณเรา มันยังไม่เยอะพอไงถ้าเราไปกินหมดปุ๊บเราก็ไม่มีผัก ให้เพื่อนๆดูใช่ไหม เมื่อไหร่ที่ผมเลิกซ่อมรถแล้วผมปลูกผักอย่างเดียวผมจะปลูกให้เยอะกว่านี้เลยให้แบบ เอาให้แบบจุกๆเลยแต่ตอนนี้เราต้องไปซ่อมรถด้วยนะแล้วก็ เย็นก็กลับมาดูแลผักเช้าก็ ทำปุ๋ยแล้วค่อยไปซ่อมรถ ขนาดแค่นี้ผักเรายังดูแลไม่ทันเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูนะ ว่า ผมพูดโกหกหรือพูดจริงนะส่วนใหญ่ ถ้าเราอุ๊ยโทษนะเพื่อนถ้าเราไม่มีภาพเนี่ยเพื่อนๆจะไม่เชื่อ เอามาดูกันนะ นี่กำลังจะเพาะขึ้นมาใหม่เพื่อนๆเห็นไหมนี่เพาะมาก่อนนี่เนี่ย ผักมันก็จะเริ่มจากต้นเล็กๆแค่นี้เห็นไหม นิดเดียวเอง เทียบนิ้วก้อยคนนะเนี่ยดูดินี่ แรกๆแค่นี้เองนี่ รู้สึกเป็นคะน้านี่กระหล่ำปีนะเราจะลองปลูกกระหล่ำปีดูนะเพื่อนๆ คอยติดตามชมนะเฮ้ยภาพ นี่นะ มีแก่แล้วก็มีไม่ได้รดน้ำก็เหี่ยวแต่นี่เรากำลังแบบ นี่นะผักกาดขาวนะกำลังแบบปลูกอยู่นะ เนี่ยแค่นี้ก็ดูแลไม่ไหวเพื่อนๆจะกินก็กินได้แต่ยังไม่กินเข้าใจไหม <laughs> พูดแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆหาว่าโม้ หนอนก็ไม่มีนะเพื่อนๆเชื่อเปล่านี่ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งใบมันทะลุเป็นรู มันจะมีหอยตัวเล็กๆมีอยู่4กระถางที่เราเอาดินไม่ได้หมักมาใส่นี่ นี่นะให้ดูนะเพื่อนๆนะ เป็นดินปุ๋ยอะนะปุ๋ย 100% เลยนะไม่ได้หมักไม่ได้อะไรนะเรามาใส่ไว้ปรากฏว่ามันจะมีหอยตัวเล็กๆเล็กเท่าก้านธูปมันก็แอบอยู่ที่ดินเนี่ยนะ ผมมาดูตอนเย็นเอ๊ะทำไมใบผมมันเป็นรู หาเท่าไหร่ก็ไม่มีหนอนมาดูข้างล่างนี้มาคุยดูอุ้ยมันมีหอยตัวเล็กๆเล็กกว่าก้านไม้ขีดเนี่ยประมาณก้านธูปอ่ะมันมากัดใบเรา พวกนี้ก็เลยเป็นรูเนี่ยมีอยู่ประมาณ4กระถางเนี่ยเขียนว่าปุ๋ย 100% เลยก็คือแบบนี้เพื่อนๆนี่เนี่ย ปุ๋ยแบบไม่กลับกองเห็นไหมเพื่อนๆ ต่อไปมันก็จะเป็นดิน เนี่ยเราถึงบอกว่าดินเราอ่ะต้องหมักถ้าเราดินเราไม่หมักนะมันจะมีแมลงพวกด้วงพวกหอยหอยนี่เจอครั้งแรกหอยตัวเล็กๆนะไม่ใช่หอยแบบหอยทากนะ ไม่แอบกินมันมีอยู่4กระถางเนี่ย ผมจะเขียนเลยปุ๋ย100ไปไหนกระถางนี่2กระถางนะ นี่3กระถาง กระถางไปไหนแล้วมันมีทั้งหมด4กระถางอะผมต้องเขียนไว้ไม่งั้นผมไม่รู้อันไหนเป็นอันไหน1 2เอาไปไหนกระถางเนาะ1 2 3หายไปไหนแล้ว1กระถางอยู่ในนี้แหละ เพื่อพิสูจน์ว่ามันมีจริงๆหอยอ่ะ แต่แมลงไม่มีเพื่อนๆโอ้ไม่น่าเชื่อว่าไม่มีแมลง ไปไหน1กระถางนะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่นี่นี่4กระถางนะนี่นะ1 2 1 2 3นี่4กระถางกระถางที่4ป้ายมันลบไปนี่เห็นไหมเพื่อนๆเขียนว่าปุ๋ยร้อยก็คือ ปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกองมันจะมีดินในตัวนะดินนะเราก็เลยลองมา เพราะผมชอบลองลองแล้วก็ได้ผลพิสูจน์ยังไงก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะ ลองปรากฏว่าดินไม่ได้หมักตัวนี้มันร่วนดีก็เลยมาปลูกเลยโตขึ้นมาหอยกินแล้วตอนนี้ ผมก็จับหอยทิ้งหมดแล้วเขาเริ่มโตแล้วดูใบดิ ดูใบเพื่อนๆสวยมากๆเลยใบดูดิเดี๋ยวหาว่าโกหกนี่นะ เขียวหนอนก็ไม่มีด้วยนะ เริ่มสวยแล้วไอ้ที่มันกินก็กินไปนี่เป็นรูนี่เห็นไหมแล้วน้ำฝนกินบ้างร่วงมาใบขาดบ้าง นะเพื่อนๆดู นี่กระถางละต้นนะกระถางละสองก็มีมาดูกระถางนี้ เป็นกระจุกเลยเห็นไหมเพื่อนๆ อันนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเห็นไหมนี่เป็น10ต้นเลยนะคือเราลองหลายๆอย่างนะเพื่อนๆดูสิ ไม่มีแมลงไม่มีหนอน เนี่ยดินหมักปุ๋ยหมักเนี่ยสามารถชนะพวกนี้ได้เลยนะ นี่นะมันเป็นการพิสูจน์ว่า ตายก็มีนะไม่ใช่มันจะรอดหมดนะเพื่อนๆเหลืองก็มีถ้ามันแฉะเราจะต้องมาคุ้ยดินนะตลอดเลยนะ พอได้ไอเดียนะเพื่อนๆนะความรู้เรามีแล้วก็แบ่งปันกันนะอยากให้เพื่อนๆเนี่ยทำได้ทุกคน ไม่ยากง่ายๆผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะ ต่อไปในอนาคตน่ะความมั่นคงทางอาหารเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะเพื่อนๆอย่าลืมนะ ผักที่มาจากต่างประเทศอ่ะโอ้โหใส่ยามาเยอะมากๆเพื่อนๆจะรับไหวหรือเปล่าชุบน้ำยามาอย่างเงี้ย ใช่ไหม มันอันตรายต่อสุขภาพกินแล้วจะเป็นมะเร็งอ่ะ ทุกวันนี้ผัก เราไปซื้อบอกอินทรีย์ 100% ไม่รู้ว่าเขา แอบใส่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นี่เราไม่ได้ใส่ร้ายเขานะแต่ถ้าเราปลูกเองนะเพื่อนๆปลูกเองนะ ไม่ต้องใช้ที่เยอะ เนี่ยในกระถางเนี่ยผมก็ปลูกแฝนด้วยนะวางก็มีแฝนก็มีใช้ที่นิดเดียว ลองปลูกสัก5ต้น10ต้นก่อนอย่าเพิ่งไปปลูกเยอะปลูกเยอะแล้วมันจะเหนื่อย ผมมาปลูกเยอะผมยังเหนื่อยเลยนะนี่เสร็จแล้วเราก็แขวน นี่นะเพื่อนๆดูนะ มองเห็นเปล่านี่2ต้นนะไม่ใช่ต้นเดียวนะนี่เดี๋ยวจะหาโกหกเห็นมา2ต้นนะนี่นะเห็นเปล่าไม่รู้ผมไม่เห็นกล้องนี่2ต้นยังงามขนาดนี้เพื่อนๆดูแล้วกันถ้าต้นเดียวจะขนาดไหน งามจริงๆ ก็แฝนไว้เหมือนเดิมประหยัดพื้นที่นะเพื่อนๆเอ้ยอย่าหล่นนะ นี่ นี่ก็2ต้นนะเพื่อนๆดูนะ มองเห็นเปล่าไม่รู้เดี๋ยวนะโทษนะ อันนี้นะนี่เห็นไหมสองต้นนั้นต้น มันจะมีต้นหนึ่งเล็กต้นหนึ่งใหญ่อะเราก็เอาต้นเล็กไปกินก่อน เห็นไหม ใบก็มีแก่บ้างมันเหลืองบ้างเรายังไม่ได้เด็ดนะ โอ้สุดยอดจริงๆเลย ความมหัศจรรย์ปุ๋ยหมักพืชสดกับน้ำปลาหมัก ลองทำปุ๋ยหมักพืชสดก็พอน้ำปลาหมักเนี่ย ผมไม่ได้ทำคลิปไว้เพื่อนๆก็ลองไปหาดูแล้วกันของท่านอาจารย์ธงชนะพรหมินะท่านเป็นเจ้าของสูตรนะน้ำปลาหมัก ถ้าเกิดวันไหนผมจะทำผมจะทำคลิปไว้ให้เพื่อนๆดู นี่ต้นเดียวนี่ต้นเดียว เนี่ยต้นเดียวนะเพื่อนๆมองเห็นไหมนี่ งามโคตรๆเลยดูสิ ใบสวยเลยเห็นไหม ถามว่าอยากกินไหมอยากกินแต่ว่า ก็อยากจะเก็บไว้ดูก่อน เดี๋ยวจะให้ตรงนี้ต่อ นะ ครบถ้วนนะเพื่อนๆ สงสัยอะไรก็ได้โปรดถามนะแต่ต้องมีพื้นฐานนิดนึงก่อนนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆเปิดมาปุ๊บ ดูนิดนึงแล้วถามเลยเพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจเพราะถ้าเราไม่มีความรู้เป็นพื้นฐานบ้างแล้วเนี่ยถามมาต่อไปก็ไม่เข้าใจแต่ถ้าดูแล้ว สงสัยถามปุ๊บตอบปุ๊บจะรู้เลยแล้วพยายามหมั่นทำบ่อยๆนะ แค่คิดจะทำแต่ไม่ได้ทำเวลาจะทำจริงๆเนี่ยมันนึกไม่ออกทำไม่ถูกเพื่อนๆเชื่อไหม กว่าผมจะเตรียมอะไรเนี่ยบางทีคิดแล้วคิดอีกพอทำจริงๆลืมนั่นลืมนี่มันเป็นไปได้นะเพื่อนๆ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ สุขภาพจะดีต้องผลิตเองนะเพื่อนๆรบกวนเพื่อนๆอีกนิดนึง ใครดูคลิปช่วงไหนนะแล้วก็ดูที่ไหน ดูเวลาไหนผมจะได้เสิร์ฟคลิปให้เพื่อนๆได้ถูกตามเวลาที่เพื่อนๆต้องการนะเพราะบางทีเนี่ย ต้องขอเสียงจากแฟนๆผู้ชมด้วย นะดูกันกี่โมงช่วงไหน ดูจังหวัดอะไรภาพเสียงเป็นไงบ้างนะ แล้ว ที่พูดมาเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมีใครจำได้บ้างว่าใช้กี่อย่างผักมันถึงได้งามขนาดนี้ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ บางคนอาจจะ ถ้าไม่ตั้งใจดูอาจจะไม่รู้ว่าใช้กี่อย่าง ง่ายๆทุกคนทำได้ เพราะว่าผมพยายามทำให้ง่ายๆไม่ต้องมาตวงชั่งวัดอะไรอย่างนี้ให้มันวุ่นวายกะกะเอาจากประสบการณ์นะแล้วมันก็ผลสำเร็จ ไม่เคยพลาดเลยนะเพื่อนๆมันก็ดีตลอดเลยนะลองไปใช้ดูนะเพื่อนๆนะ สุขภาพจะดีต้องผลิตเองคนซ่อมรถปลูกผักครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ